สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะวาดแมวน้ำกันนะคะ เราก็นึกถึงแมวน้ำที่อยู่ทางขั้วโลกนะคะ ที่จะมีขนขาวๆปุยๆ แมวน้ำสายพันธุ์นั้นก็จะดูน่ารักมากๆเลย เราก็เริ่มจากวาดหัวกลมๆก่อน แล้วก็วาดตรงส่วนของปากนะคะ วาดเป็นรูปตัวยูกลับด้านก่อนนะคะ หรือถ้าดูยากไปเราก็วาดเป็นครึ่งวงกลมไว้ก่อน แล้วเราก็ค่อยมาใส่ส่วนโค้งตรงที่จะเป็นปากของเขานะคะ แล้วก็วาดจมูก ใส่หนวดให้เขาด้วย แมวน้ำจะมีหนวดด้วยนะคะ แล้วก็วาดปากเป็นรูปตัวยู เราจะให้เขายิ้มอ้าปากเลยนะคะ วาดตา ตาของเขาจะคล้ายๆกับเม็ดอัลมอนด์ ตาของเขาจะเป็นสีดำ มีแต้มที่อยู่เหนือตาด้วยเล็กๆนะคะ เราก็วาดตรงส่วนหัวของเขาให้โค้งลงมาจนถึงตัวนะคะ เราก็วาดตรงส่วนที่เป็นหน้าอกลงไปจนถึง ขาหลังของเขา ขาหลังของเขาก็จะเหมือนหางมากกว่านะคะ เราก็ใส่ส่วนโค้งเข้าไป แมวน้ำก็จะมีลักษณะที่ อวบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาต้องสะสมไขมันเอาไว้ป้องกันความหนาว เราก็ใส่มือของเขานะคะ แมวน้ำสายพันธุ์นี้เขาก็จะ มีมือด้วย ซึ่งก็คล้ายๆกับครีบนะคะ แต่ว่าเขาจะสามารถใช้หยิบจับสิ่งของได้ แล้วก็มีกรงเล็บด้วยนะคะ กรงเล็บของแมวน้ำสายพันธุ์นี้ก็จะยาวหน่อย ส่วนขาหลังของเขา ก็จะไม่สามารถที่จะมาใช้เดินได้นะคะ เขาจะใช้วิธีกระดึ๊บเอา มีไว้เพื่อใช้ในการ ว่ายน้ำได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวมากกว่านะคะ อย่าลืมใส่เล็บมือให้เขาด้วย ทั้งสองข้างเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาลงหมึกกัน เริ่มจาก ส่วนหัวก่อน วาดหัวโค้งๆ ตามสเก็ตนะคะ ไปจนถึงลำตัวด้านหลัง วาดครีบหางของเขา แล้วก็ส่วนของท้อง เราก็มาวาดตรงส่วนหัวให้เสร็จก่อนนะคะ ไปจนถึงหน้าอกเลย แล้วก็วาดแขนข้างหนึ่งก่อน อย่าลืมใส่เล็บให้เขาด้วย แล้วก็เป็นมืออีกข้างหนึ่ง ใส่เล็บของเขาไปด้วยนะคะ วาดจมูก แล้วก็ตรงส่วนของปาก ตรงส่วนของปากที่นูนๆออกมานี่ก็จะเป็นสีดำนะคะ ใส่ตุ่มของหนวดเข้าไปด้วย วาดปาก ปากยิ้มยิ้ม แล้วก็วาดตา ตามสเก็ตเลยนะคะ วาดตาให้ดูกลมโตกว่านี้ก็ได้นะคะ มีแววตาด้วย จะได้ดูเหมือนว่าเขามีความสุขมากๆเลย วาดแต้มตรงเหนือตาด้วยนะคะ แล้วก็ใส่หนวด ทั้งสองข้างนะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เจ้าแมวน้ำตัวน้อยขนฟูของเรา